Garmin Instinct 2S นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมานะครับ ก็คือไม่สามารถเข้าสู่โหมดนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ค้างที่หน้าโลโก้ไม่สามารถที่จะเข้าสู่หน้าโหมดนาฬิกาปกติได้นะครับนี่นะฮะ ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ว่าเป็นที่อะไรอันนี้เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับนี่นะฮะ ก็สภาพยังใหม่นะครับ ก็แต่ไม่สามารถเข้าสู่โหมดนาฬิกาปกติได้นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ทดลองมาเยอะนะครับ ก็ส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดทดลองซ่อมนะครับ ก็ต้องทำการทดลองซ่อมนะครับ ก็เปลี่ยนชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติหากลูกค้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์หรือ 5 วัตต์นะครับ จริงๆ นาฬิกายังไม่ได้รองรับนะครับ ก็ไม่มี auto นะครับ ไม่มี auto โวลต์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับนี่นะฮะก็นาทีกว่าแล้วก็ไม่ไปไหนนะครับ อยู่แบบนี้ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ